สามช่าฮาทั่วไทย จุ๊บจุ๊บ
เสือเผ่น 1แจ๊ส ชวนชื่นถูกอำหนักมากเป็นตัวอย่างแรกของเสือเผ่น 1นอกจากเอาชีวิตส่วนตัวมาอำหนักมากในรายการตลกอย่างก็มาดิครับหรือโจ๊กเกอร์แฟมิลี่แล้วชีวิตส่วนตัวของแจ๊ส ชวนชื่นหรือแจ๊ส สปุ๊กนิคปาปิยองกุ๊กกุ๊กหรือนายพนมสุขแสง ก็ดูเหมือนจะถูกเอามาอำหนัก อีกในหนังเสือเผ่น 1ภาพยนตร์ของไทเกอร์เลิร์นนิ่งของ ฟิล์มกูรู ที่เพิ่งปล่อยตัวอย่างแรกทางออนไลน์ในหนังเรื่องนี้แจ๊สรับบทเป็น อดีตเด็กช่างกลที่สักลายเสือเผ่นและเคยร่วมแก๊งไปยกพวกตีกับคนอื่นแต่ได้หันไปเอาดี ทางราชการเป็นครูสอนเด็กนักเรียนประถม หนังเป็นผลงานควบคุมการสร้างของพจน์อานนท์ที่มักเอาอะไรที่อยู่ในกระแสนิยมมาเป็นมุกตลกในหนังของตัวเองแม้เรื่องนี้จะไม่ได้เป็นงานที่เขากำกับเองแต่มอบหน้าที่ กำกับให้โบทถนัดสุขเจริญ หลวงพี่แจ๊ส 5G แต่ก็ยังคงเอกลักษณ์สำคัญนี้เอาไว้ครับ ซึ่งนอกจากเรื่องส่วนตัวของแจ๊สที่ยัง ไม่เลิกเอามาอำแล้วก็ยังมีเรื่อง การแปลงโฉมเป็นคนดังเรื่องของหมอปลากับป้ารัตนาและเพลงดังอย่างทรงอย่างแบดเป็นต้นคงไม่แปลกใจเท่าไหร่หากเราอาจจะได้เห็น แพรรี่หรืออดีตพระมหาไพรวัลย์ ได้ร่วมเล่นในหนังเรื่องนี้ด้วยเพราะก็เป็นคนดังในกระแสที่เคยร่วมงานกับบทมาก่อนครับ หนังยังมีนักแสดงสมทบได้แก่นิชา นิกกี้ พันธพันธ์ จันทพันธ์ นิก คุณ คุณาทิพย์ปิ่นประดับ รัตดา โดมปราง ปรางทิพย์ป้ารัตนาหมอปลาโกบอยครัชชิน ชินวุฒ ดุล ร่มจำปาและอีกมาก มีกำหนดฉาย 6 เมษายนนี้ตัวอย่าง ได้ที่ด้านล่างนี้เลยครับ อย่าลืมไปดูกันนะครับ 6 เมษายนนี้ หาแน่หาแน่เสือเผ่น 1
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สามช่าฮาทั่วไทยด้วยครับต่อไปคลิปอะไรฝากติดตามนะครับบ๊ายบายจุ๊บ